มาครับวันศุกร์หรรษาแบบนี้นะครับฟุตบอลเนี่ยก็ยังถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับลีกใหญ่ที่ลงเตะค่ำคืนนี้นะครับผมแต่ผมก็พยายามที่จะทำการบ้านมาแล้วแล้วกันนะฮะสำหรับ3คู่หน้าช่องประจำค่ำคืนนี้ครับจะตามหรือไม่ตามจะชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็อยากจะให้หยุดฟังคลิปนี้กันให้จบก่อนละกันนะครับแล้วก็ใครที่เห็นคลิปเนี่ยยังไม่ได้กดติดตามกันผมฝากกดติดตามไว้ด้วยและแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยใครที่อยากจะเข้าไปมันกันในชมรมฟุตบอลส่วนตัวของผมนะฮะก็สามารถเข้าร่วมสนุกได้ครับทางเข้าอยู่หน้าช่อง TikTok ละกันนะครับ และสำหรับ1คู่แรกประจำค่ำคืนนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสกันในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีก่อนละกันนะครับเป็นคู่ระหว่างด้านเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันตาครับวันนี้เนี่ยจะต้องเปิดบ้านเจอด้านของเอซีมิลานนะครับอาตาลันตาผลงานดีต่อเนื่องครับตอนนี้เนี่ยก็รั้งเป็นอันดับ2ของตารางอยู่นะครับตามห่างที่1อย่างนาโปลีแค่1คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทีมเยือนอย่างเอซีมิลานครับผลงานในฤดูกาลนี้เนี่ยถามว่าแย่ไหมผมก็มองว่าไม่ได้แย่นะครับตอนนี้เนี่ยพี่แกก็อยู่เป็นอันดับ7ของตารางนะครับแต้มเนี่ยมีอยู่22แต้มนะครับตามห่างอันดับ5อันดับ6อย่างยูเว่กับลาซิโอเนี่ยประมาณ 5-6 คะแนนเลยนะถามว่าวันนี้ครับก่อนเกมเนี่ยคือทางสื่อยกให้นะเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันต้านะครับเปิดมาดูดีกว่านั่นทีมเยือนอย่างเอซีมิลานอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่าผลงานอ่ะมันดูน่าสนใจกว่านะครับบวกกับสถิติของทั้งคู่ด้วยครับเจอกันมาในช่วงของฤดูกาลที่แล้วแบ่งเป็น3นัดนะครับในลีก2นัดแล้วในศึกโคปาอิตาเลีย1นัดนะครับเป็นทางด้านอาตาลันต้าเนี่ยสามารถชนะไปได้2นัดแล้วก็เสมอกันมาในเกมล่าสุดที่เจอมาในลีกของฤดูกาลที่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยเอาจริงนะผมก็มองว่าความพร้อมของทั้ง2ทีมอ่ะผมมองว่าพร้อมด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ว่าจากกระแสเนี่ยนะครับคู่นี้เนี่ยก่อนเกมผมมองว่ามันไหลนั่นทีมเยือนอย่างเอซีมิลานนะแล้วก็อยากจะวัดใจนะครับคิดว่า AC อ่ะต่อให้อันดับตารางคะแนนเนี่ยจะไม่ดูดีเท่ากับด้านเจ้าถิ่นอย่างอาตาลันต้านะครับแต่เรื่องของความพร้อมผมคิดว่าวันนี้เนี่ยเอซีมิลานน่าจะยันไหวครับเผลอๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์ด้วยซื้อ2มุมแล้วกันนะไม่เสมอก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในเกมนี้ได้ครับวัดใจด้านทีมเยือนอย่างเอซีมิลานแล้วกันนะครับส่วนในคู่ที่2นะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสกันในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน2แล้วกันนะครับจะเป็นคู่ระหว่างด้านเจ้าถิ่นอย่างพาเดอร์บอร์นครับจะต้องเปิดบ้านเจอด้านของชาลเก้04นั่นเองนะครับพาเดอร์บอร์นแข่งไป14นัดในฤดูกาลนี้นะครับแบ่งเป็นชนะ7นะเสมอ6มีหลุดแพ้ไป1เกมนะครับมี27คะแนนแต้มก็ทิ้งห่างอันดับ2อย่างฮัมบูร์กอยู่แค่4คะแนนเท่านั้นนะครับส่วนทีมเยือนอย่างชาลเก้ครับแข่งไป14เกมเท่ากันนะครับชนะไป3เสมอไป4มีหลุดแพ้ไปถึง7เกมเลยนะตอนนี้ก็มีอยู่แค่13คะแนนเท่านั้นนะครับรั้งอยู่เป็นอันดับที่14ของตาราง ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นครับทั้งคู่เนี่ยปีนี้ผมมองว่าฟอร์มมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับนะพาเดอร์บอร์นเองเนี่ยถึงแม้ว่าชื่อชั้นน่ะเราอาจจะไม่ได้คุ้นหูเท่ากับท่านทีมอย่างชาลเก้ใช่ไหมครับแต่ว่าผลงานมันก็ถือว่าดูดีกว่านะครับแล้วก็จากสถิติของทั้งคู่นะครับมองจากการที่เคยเจอมาในช่วงของฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็เป็นด้านเจ้าถิ่นอย่างพาเดอร์บอร์นด้วยซ้ำนะครับที่ทำผลงานให้ดูดีกว่านะอาจจะชนะได้1เกมในทีมของตัวเองแล้วก็อาจจะบุกไปเจ้ามา1เกมนอกบ้านนะครับแต่เนื่องด้วยครับวันนี้เนี่ยด้วยความที่พาเดอร์บอร์นนะฮะและบวกเป็นเจ้าถิ่นและบวกกับชื่อชั้นอันดับตารางคะแนนนะครับทางสื่อเนี่ยเปิดมาให้ดีกว่านั้นทีมเยือนอย่างชาลเก้นะแค่ประตูเดียวก็มีโอกาสได้เฮกันแล้วนะครับผมว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะแรงใจของพาเดอร์บอร์นเจ้าถิ่นวันนี้ก็ มีพอสมควรแหละนะครับเนื่องจากว่าถ้าอยากจะทิ้งห่างจากฮัมบูร์กอันดับ2เนี่ยวันนี้ก็ต้องทำให้ได้ครับผมว่าชาวเก้เนี่ยเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีด้วยวัดใจเจ้าถิ่นอย่างพาเดอร์บอร์นนะกันนะครับคิดว่ามีโอกาสครับที่จะเปิดบ้านแล้วเบียดชนะด้านทีมเยือนชาวเก้ได้อย่างน้อย1ประตูแล้วกันนะครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับจะเป็นคู่ระหว่างด้านเจ้าถิ่นอย่าง PSV Eindhoven นะครับจะต้องเปิดบ้านเจอด้านของ FC Twente นั่นเองนะครับ PSV อันดับ1ครับวันนี้เนี่ยแน่นอนว่าได้เปรียบอยู่แล้วนะครับกับการที่ลงเล่นเป็นเจ้าถิ่นแต่ถามว่าผลงานของทั้งคู่แล้วกันนะในช่วงหลังผมมองว่าไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะทเวนเต้เนี่ยอาจจะมีชื่อชั้น แล้วก็อันดับตารางคะแนนที่เป็นรองด้านเจ้าถิ่นอย่าง PSV นะครับแต่ในเรื่องของฟอร์มการเล่นผมว่าไม่ได้แย่เลยนะเกมเยือนที่ผ่านมาของทเวนเต้เนี่ยนะครับจากในช่วง 3-4 เกมหลังสุดแล้วกันนะเก็บชนะไปถึง3เกมนะครับไม่หลุดเสมอไป1เกมนะเอาจริงอ่ะวันนี้เนี่ยผมมองว่าทั้งคู่สูสีกันนะครับแต่แค่ว่าจากสถิติหรือว่า head to head นะครับเวลาที่เคยเจอมาในช่วงหลังเนี่ยหรือว่าจากในช่วงของฤดูกาลที่แล้วนะครับเป็นทางด้านเจ้าถิ่นอย่าง PSV ที่สามารถทำให้ดูดีกว่าแค่นั้นเองนะแต่ว่าจากกำแพงด้วยแหละวันนี้เปิดมารุนแรงเนี่ยครับต่อให้กระแสมันจะไหลหน้าเจ้าถิ่นอย่าง PSV ก็ตามนะฮะแต่ว่าผมเนี่ยอยากซื้อเกมเยือนของทเวนเต้นะเพราะว่าผมมองว่าช่วงหลังทเวนเต้มันก็ไม่ได้แย่นะครับแล้วก็อย่างเลยนะครับในช่วงของสัปดาห์หน้าเนี่ย PSV เองนะครับมีการไปเยือนทางด้านแบรสด้วยนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมว่าวันนี้ครับซื้อ2มุมดีกว่านะฮะอาจจะแพ้ก็จริงครับทางด้าน FC Twente แต่คิดว่าน่าจะแพ้ไม่เกินกำแพงที่เปิดมาวัดใจทางด้านทีมเยือนอย่างทเวนเต้ดีกว่านะครับ กระจกกันที่เรียบร้อยนะฮะสำหรับ3คู่หน้าช่องประจำค่ำคืนนี้นะครับผมถ้าคุณชอบคู่ไหนอยากจะลองตามคู่ไหนเนี่ยก็ลองตามกันดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอทุกคนโชคดีนะครับกับการเชียร์บอลประจำค่ำคืนนี้ครับสวัสดีครับ